สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นเด่นล่าง ตัวเดียวนะคะ สูตรใหม่ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งหลักหน่วย ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวหลักสิบ ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สองนะคะ ท้ายสองหลักสิบคูณ ห้าหลักหน่วยคูณสามนะคะ ศูนย์นะคะ บวกนะคะห้า บวกนะคะ แปดคูณห้าได้สี่สิบใช้ศูนย์บวก ห้าคูณสามนะคะได้ สิบห้า ศูนย์บวกห้าเป็นห้าบวกศูนย์เป็นห้าบวกห้านะคะเป็นสิบนะคะเลขเด่นตัวเดียวที่ได้คือศูนย์ เลขที่ออกนะคะ ห้าศูนย์ ศูนย์นะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ เจ็ด หลักหน่วยนะคะ บวก บวกห้านะคะหลักสิบ บวกนะคะ บวกศูนย์คูณห้านะคะได้ศูนย์ บวก หนึ่งคูณสามนะคะ ได้สาม เจ็ดบวกห้านะคะเป็นสิบสองบวกศูนย์เป็นสิบสองบวก สามนะคะเป็นสิบห้า เลขเด่นตัวเดียวที่ได้นะคะก็คือห้า เลขที่ออกนะคะห้าสี่ เข้าที่ห้านะคะหลักสิบ ต่อมานะคะ สี่นะคะ บวก ห้านะคะ บวกห้าคูณห้านะคะได้ ยี่สิบห้า บวกนะคะหกคูณสามเป็นสิบแปด สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกห้านะคะเป็น สิบสี่นะคะสิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสองนะคะเลขเด่นตัวเดียวคือสอง เลขที่ออกนะคะ สาม สอง สองนะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ สาม หลักหน่วยนะคะบวก สามหลักสิบ บวกนะคะศูนย์คูณห้าได้ ศูนย์ บวกนะคะเก้าคูณสามได้ ยี่สิบเจ็ดนะคะ สามบวกสามนะคะเป็นหกบวกศูนย์เป็นหกบวกเจ็ดนะคะเป็นสิบสาม เลขเด่นตัวเดียวที่ได้นะคะก็คือสามเลขที่ออกนะคะ สามหก เข้าที่สามนะคะหลักสิบ ต่อมานะคะเจ็ดหลักหน่วยนะคะ บวก สามนะคะหลักสิบ บวกนะคะหกคูณห้าได้สามสิบ บวกนะคะหกคูณสามได้สิบแปด เจ็ดบวกสามนะคะเป็นสิบ บวกศูนย์เป็นสิบ บวกแปดนะคะเป็นสิบแปดเลขเด่นตัวเดียวที่ได้คือแปด เลขที่ออกนะคะแปด ห้า แปดนะคะหลักสิบ ต่อมานะคะ เจ็ดนะคะหลักหน่วย บวก แปดนะคะหลักสิบ บวก ศูนย์คูณห้านะคะ ขออภัยค่ะหกคูณห้านะคะ ได้สามสิบใช้ศูนย์ บวกศูนย์คูณสามนะคะได้ ศูนย์ เจ็ดบวกแปดนะคะเป็น สิบห้าบวกศูนย์เป็นสิบห้า บวกศูนย์นะคะเป็นสิบห้า เลขเด่นตัวเดียวนะคะที่ได้ ก็คือห้านะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นเด่นล่างตัวเดียวนะคะสูตรใหม่ เป็นสูตรระยะสั้นนะคะเดินมาเพียงห้างวดตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออกห้าศูนย์ จนถึงปัจจุบันนะคะ แปดห้า เดินมาทั้งหมดนะคะห้างวด งวดนี้นะคะได้ห้าตัวเดียวนะคะ คลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ